อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันเข้ามานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะพระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่จะฟังขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พระองค์ทรงตรัสว่าสันติสุขจงดำเนินอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด นี่เป็นถ้อยคำที่เราอวยพรแก่ผู้ที่โหยหาเรา นับตั้งแต่ที่เราได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย ลูกเอ๋ยจงให้สันติสุขของเราดำรงอยู่ภายในจิตใจและโอบกอดเจ้าไว้ ด้วยความรักของเรา เราได้ตายเยี่ยงอาชญากร เพื่อมอบสันติสุขอันแสนงดงามนี้ให้แก่เจ้า จงรับเอาสันติสุขอัน ล้นเหลือของเราด้วยใจขอบพระคุณ สันติสุขนี้จะเป็นเหมือนขุมทรัพย์อันหายากที่สว่างสดใสและละเอียดอ่อนอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ในขณะเดียวกันก็แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานและทนต่อทุกการโจมตีได้ จงสวมใส่ สันติสุขของเราเถิด ความสว่าง สง่างามเถิด สิ่งนี้จะช่วยให้ความคิดและจิตใจของเจ้าติดสนิทกับเราอยู่เสมอ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่ 20 ข้อ 19 21
และ21
ค่ำวันนั้น ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกเปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่กลัวพวกยิวพระเยซูก็เสด็จมาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่ใน ขออภัยค่ะสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายพระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไรเราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น ยอห์นบทที่14ข้อ27เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่านสันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลยอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาที่ทรง ตายไถ่บาปเพื่อลูกทุกคนที่จะให้ลูกทุกคนพ้นจากความทุกข์และมีสันติสุขลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระองค์เจ้าข้าลูกทุกคนขอกราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศีเรายกพระองค์เรายกพระองค์ไม่มีสิ่งใดเกินกว่าที่ พวกเราได้เข้ามาน้อมวันทาสรรเสริญตรงหน้าบัลลังก์แสนประเสริฐที่พระสิริของพระองค์ส่งพวกเราด้วยพระคุณชีวิตของลูกทุกคนอยู่เพื่อสรรเสริญพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาไม่เคยทอดทิ้งเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาและปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนให้มีความสุขตลอดมา ความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อเกิดขึ้นพระองค์ทรงเมตตารักษาให้หายลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพี่น้องคะขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน หันเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์พระเยซูที่พวกเราทุกคนจะอธิษฐานทูลต่อพระองค์ที่จะทูลให้พระองค์นั้นได้โปรดเมตตาฟังคำอธิษฐานของลูกทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะสถิตและปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังเกิดภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยภัยจากอุบัติเหตุภัยจากการสู้รบสงครามภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆภัยจากศึกสงครามกลางเมืองซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละประเทศพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศไทยที่พระองค์จะทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองทุกคนในประเทศไทยให้อยู่ด้วยสันติสุขปราศจากภัยจากธรรมชาติและภัยพิบัติต่างๆที่จะเข้ามาทำลายประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่พระองค์ทรงจัดให้ประเทศเป็นประเทศที่สวยงามที่ต่างชาติจะมาเที่ยวกันอย่างมากมายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาที่จะให้ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองสันติสุขที่จะ ต้อนรับคนต่างชาติที่จะมา เยี่ยมเยียนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้เศรษฐกิจนั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมและคนไทยทุกคนที่จะเห็นความรักความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่จะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับผู้นำประเทศที่จะทำไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะรักประเทศรักประชาชนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากภัยจาก ศึกสงครามที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอให้สงครามนี้ยุติลงและไม่ยืดเยื้อขอพระองค์ทรงทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมา ขอให้ประเทศนี้จงเป็นประเทศที่มีสันติสุขที่จะเป็นที่พึ่งของทุกประเทศทั่วโลกขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้ประเทศสหรัฐอเมริกาจงประสบความสุขความสำเร็จภัยพิบัติต่างๆและภัยจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ขอจงจบสิ้นไปที่จะไม่เกิดขึ้นอีกขอพระองค์ทรงนำพาให้ประธานาธิบดีได้รักและเมตตาสงสารผู้ที่ได้เข้ามาอยู่แล้วเป็นเวลานานที่เขาได้มีงานทำแล้วขอให้ประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะไม่ ส่งเขากลับไปขอพระองค์ได้โปรดช่วยเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงนำพาให้ผู้ที่ ไม่ที่จะเข้ามาใหม่ที่ผิดกฎหมายนี่ที่จะไม่ ได้รับความสำเร็จขอพระองค์ได้โปรดเมตตาผู้ที่อาศัยอยู่ก่อนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและปกป้องคุ้มครอง ทุกประเทศทั่วโลกลูกขอฝากไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนที่ทูลต่อพระองค์พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาตอบแทน หรือเปรียบเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิต ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่ เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือ เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ